เอาเลยครับผมก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับผม Not NTN จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผู้คนไร้หน้าเดินตะเวนไล่ถลกหนังหน้าเหยื่อกลางดึกก่อนจะหายตัวไปอย่างปริศนาวันนี้ช่วงเช้าแอนเดียสกับเพื่อนสนิทสังเกตเห็นความผิดปกติเกิดขึ้นกับเพื่อนบ้านหลังฝั่งตรงข้ามเพราะจู่ๆเขาก็เดินลากถังขยะออกมายืนตะโกนโวยวายทั้งหมดเพื่อนแบบนั้นก็รีบวิ่งออกจากบ้านตรงไปหาเพื่อนบ้านคนนั้นเพื่อจะสอบถามว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่าแต่จู่ๆก็มีเพื่อนบ้านขับรถผ่านมาพอดีและทันทีที่เธอเห็นว่าพวกเขากำลังวิ่งตรงไปหาเพื่อนบ้านคนนั้นเธอก็รีบเปิดประตูลงมาจากรถขวางพวกเขาไว้ทันทีจากนั้นเธอก็สั่งให้พวกเขาหยุดถ่ายคลิปวิดีโอแล้วออกไปจากที่นี่แอนเดียสผู้เห็นแบบนั้นก็งงมากรีบห้ามเธอก่อนจะถามเธอกลับไปว่าเธอมาขวางพวกเขาทำไมพวกเขาแค่พยายามจะเดินเข้าไปสอบถามเพื่อนบ้านคนนั้นว่าเขาเป็นอะไรซึ่งพอเธอได้ยินแอนเดียสพูดแบบนั้นเธอก็ชักสีหน้าไม่พอใจก่อนจะรีบตอบเขากลับไปว่าเพื่อนบ้านคนนั้นเขาประสบอุบัติเหตุทางสารเคมีร้ายแรงเมื่อตอนเป็นเด็กพวกคุณไม่ควรไปถ่ายคลิปวิดีโอติดใบหน้าของเขาทั้งหมดพอได้ยินแบบนั้นก็ตอบว่าพวกเขาไม่รู้และพวกเขาไม่ได้อยากจะทำให้เพื่อนบ้านคนนั้นอับอายจากนั้นแอนเดียสก็ถามเธอต่อว่าเพื่อนบ้านคนนั้นเขาประสบอุบัติเหตุทางสารเคมีร้ายแรงได้ยังไงแต่เพื่อนบ้านเธอก็ไม่ยอมบอกแถมพูดขู่พวกเขาว่าพวกคุณไม่ควรเข้าไปยุ่งกับเขาดีกว่าเพราะเขามีความคิดไม่เหมือนคนปกติเนื่องจากเคยประสบอุบัติเหตุร้ายแรงที่กระทบจิตใจของเขามากๆทางที่ดีพวกคุณควรปล่อยเขาไว้คนเดียวแบบนั้นจะดีกว่าจากนั้นเธอก็หันมาต่อว่าพวกเขาต่อว่าเพื่อนบ้านในละแวกแถวนี้เขาก็เบื่อหน่ายที่จะต้องมาคอยเปิดประตูต้อนรับพวกคุณที่เข้ามารบกวนตอนดึกๆเพราะแค่ต้องการขอดูฟุตกล้องวงจรปิดหน้าบ้านของพวกเขาเธอพูดพร้อมกับพยายามปัดกล้องออกแอนเดียสผู้เห็นแบบนั้นก็รีบเข้ามาห้ามจากนั้นพวกเขาก็แกล้งทำเป็นถอยหลังกลับไปก่อนที่เรื่องทุกอย่างมันจะบานปลายเพื่อรอจังหวะให้เธอขับกลับออกไปจากตรงนี้ก่อนและพวกเขาค่อยเดินตรงเข้าไปพูดคุยกับเพื่อนบ้านคนนั้นใหม่ซึ่งเธอก็ยืนตะโกนโวยวายต่อสักพักก่อนที่เธอจะหันหลังเดินกลับขึ้นรถและรีบขับรถออกไปทั้งหมดพอเห็นท่าทางของเธอแบบนั้นก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเธอต้องทำท่าทางไม่พอใจขนาดนั้นกับพวกเขาทั้งๆที่พวกเขายังไม่ได้ทำอะไรให้เธอซึ่งแอนเดียสเขาก็เลือกที่จะไม่สนใจและชวนเพื่อนสนิทเดินข้ามถนนตรงไปลองพูดคุยกับเพื่อนบ้านคนนั้นใหม่อีกครั้งแทนแต่ทันทีที่เพื่อนบ้านคนนั้นแหงนหน้าขึ้นมาเห็นพวกเขาก็มีท่าทางหวาดกลัวก่อนจะรีบลากถังขยะเดินกลับหายเข้าไปในบ้านทั้งหมดพอเห็นแบบนั้นก็ต่างงงกับท่าทางเพื่อนบ้านคนนั้นเพราะพวกเขายังไม่ทันจะได้อ้าปากถามอะไรเขาก็รีบวิ่งหนีกลับเข้าไปในบ้านทันทีทำให้เขาดูมีพิรุธแปลกๆแอนเดียสพูดแบบนั้นเขาก็ไม่ล้มเลิกความพยายามเขายังเลือกที่จะเดินตรงเข้าไปเคาะประตูหน้าบ้านของเพื่อนบ้านคนนั้นเพื่ออยากจะลองพูดคุยกับเขาแต่เพื่อนบ้านคนนั้นกลับเลือกที่จะนิ่งเงียบไม่ยอมส่งเสียงอะไรตอบกลับมาเลยพวกเขาเลยไม่มีทางเลือกเลยต้องยอมถอยกลับออกมาก่อนในตอนนั้นเองพวกเขาสังเกตเห็นว่ามีความผิดปกติบางอย่างคือมีถุงดำติดไว้ตรงหน้าต่างของบ้านหลังนี้ทั้งหมดพอเห็นแบบนั้นก็ทั้งงงทั้งสงสัยว่าเขาทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรในจังหวะเดียวกันหนึ่งในเพื่อนสนิทก็ชี้บอกแอนเดียสว่าเขาเจอถังขยะที่เพื่อนบ้านคนนั้นลากกลับเข้ามาแอนเดียสพอเห็นแบบนั้นก็ตัดสินใจลองเปิดฝาถังขยะนั้นเพื่อจะลองรื้อค้นดูว่าข้างในนั้นมันมีอะไรถูกทิ้งบ้างแล้วพอแอนเดียสลองแงะฝาถังขยะขึ้นเขาก็ได้กลิ่นเหม็นโชยออกมาทันทีแต่ที่น่าตกใจคือไม่ใช่กลิ่นเหม็นเน่าที่โชยออกมาแต่กลับเป็นของที่ถูกทิ้งอยู่ในถังขยะคือชุดคลุมพลาสติกอวัยวะเทียมหน้ากากหน้าขนลุกและที่สำคัญคือมีสารเคมีติดปนเปื้อนในของพวกนี้ด้วยแอนเดียสพอเห็นแบบนั้นก็รู้สึกขยะแขยงทันทีเขาเลยรีบโยนขยะพวกนั้นทิ้งกลับเข้าไปเหมือนเดิมซึ่งสิ่งที่พวกเขาค้นเจอนั่นเองทำให้พวกเขาเริ่มสงสัยและอยากรู้ว่าเพื่อนบ้านท่าทางแปลกๆคนนี้กำลังวางแผนจะทำอะไรกันแน่ ซึ่งแอนเดียสเขาเลยเสนอพวกเขากลับไปที่บ้านเพื่อย้อนดู footage จากกล้องวงจรปิดเผื่อบางทีพวกเขาจะเห็นเบาะแสอะไรเกิดขึ้นเมื่อคืนก็ได้และมันก็เป็นไปอย่างที่พวกเขาคิดไว้เพราะเมื่อคืนตอนช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งสี่สิบเจ็ดเพื่อนบ้านคนนั้นเขาเดินกลับเข้ามาพร้อมกับเพื่อนบ้านคนหนึ่งก่อนที่ทั้งคู่จะเดินพากันหายเข้าไปในบ้านแต่ที่น่าแปลกคืออยู่ๆเขาก็กลับโผล่มายืนนิ่งๆอยู่ที่หน้าบ้านคนเดียวในตอนนั้นเพื่อนบ้านคนนั้นกลับไม่มีใบหน้าพวกเขาผู้เห็นแบบนั้นก็ทั้งงงทั้งตกใจกับสิ่งที่เห็นทั้งหมดเลยลองนั่งไล่ดู footage ไปเรื่อยๆจนถึงช่วงเวลาแปดโมงเช้าก็พบว่าเพื่อนบ้านคนนั้นเดินลากถังขยะออกมาทิ้งแต่รอบนี้ใบหน้าของเขากลับเป็นปกติซึ่งที่น่าสงสัยอีกเรื่องคือเพื่อนบ้านที่เดินหายเข้าไปในบ้านกับเขาเมื่อคืนยังไม่กลับออกมาเลยพวกเขาพอเห็นแบบนั้นก็เริ่มสงสัยและคิดว่าเพื่อนบ้านคนนี้ดูมีพิรุธแปลกๆพวกเขาเลยตัดสินใจเดินวนกลับไปสำรวจบ้านของเขาอีกครั้งในจังหวะนั้นเองก็เห็นเพื่อนบ้านท่าทางแปลกๆคนนั้นเดินเปิดประตูออกมาร้องโวยวายกับตัวเองก่อนที่จะค่อยๆเดินหายออกไปจากตัวบ้านแอนเดียสผู้เห็นแบบนั้นก็คิดว่านี่เป็นโอกาสที่ดีที่พวกเขาจะได้แอบย่องเข้าไปสำรวจข้างในบ้านของเพื่อนบ้านคนนี้ก่อนที่เขาจะเดินกลับมาเพื่อตรวจสอบดูว่าเขาแอบซ่อนอะไรไว้ข้างในนั้นและทันทีที่แอนเดียสเปิดประตูเข้าไปเขาก็ต้องตกใจเพราะที่พื้นบ้านถูกปูทับไปด้วยพลาสติกใสแถมเฟอร์นิเจอร์ต่างๆส่วนใหญ่ในบ้านก็ถูกคลุมด้วยถุงพลาสติกใสเหมือนกันแอนเดียสเห็นแบบนั้นก็งงว่าทำไมเขาถึงใช้ถุงพลาสติกใสคลุมไปทั่วบ้านแบบนี้ซึ่งพอเห็นแบบนั้นทั้งหมดก็ไม่รอช้ารีบเดินสำรวจตามจุดต่างๆรอบๆบ้านทันทีและที่แรกที่พวกเขาเลือกที่จะเดินเข้าไปสำรวจก็คือห้องใต้ดินข้างล่างนั้นพวกเขาก็พบวิกผมหลายสีและรูปเพื่อนบ้านในละแวกใกล้เคียงแปะอยู่ที่ผนังห้องแถมบางรูปก็ถูกกากบาททับไว้จากนั้นแอนเดียสเขาก็หันไปเจอเศษกระดาษข่าวหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับการบาดเจ็บการระเบิดของโรงงานสารเคมีแอนเดียสผู้เห็นแบบนั้นก็นึกขึ้นมาได้ว่าข่าวนี้คือสิ่งที่เพื่อนบ้านคนนั้นเธอเล่าให้พวกเขาฟังก่อนหน้านี้และเหมือนว่าเหตุการณ์นี้เองที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุกับเพื่อนบ้านแปลกๆคนนี้ในจังหวะที่แอนเดียสกำลังยืนอ่านข่าวนั้นจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากห้องเก็บของฝั่งตรงข้ามที่ประตูเปิดแง้มไว้อยู่แอนเดียสพอได้ยินแบบนั้นเขาเลยค่อยๆเปิดประตูนั้นเข้าไปแต่ยังไม่ทันจะเปิดประตูเข้าไปสุดเขาก็ต้องตกใจเพราะเขาเห็นเหมือนมีคนนั่งอยู่ข้างในนั้นและพอเขาลองเปิดประตูกลับเข้าไปใหม่อีกครั้งก็พบว่ามีคนอยู่ข้างในนั้นจริงๆแอนเดียสผู้เห็นแบบนั้นก็รีบเดินเข้าไปสำรวจคนที่นั่งอยู่ข้างในนั้นกลับไม่มีใบหน้าแอนเดียสผู้เห็นแบบนั้นก็ตกใจมากพยายามพูดทักทายแต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับเขาเลยคิดว่าแท้จริงแล้วนี่อาจจะเป็นตุ๊กตาเสมือนจริงเพราะถ้าเป็นคนเขาควรตะโกนขอความช่วยเหลือหรือล่ามโซ่ขังไว้ในจังหวะเดียวกันแอนเดียสก็แหงนหน้าขึ้นไปเจอหน้ากากหน้าขนลุกเหมือนที่เขาเคยเห็นในถังขยะห้อยอยู่พอเห็นแบบนั้นแอนเดียสเขาเลยเดินสำรวจบริเวณรอบๆห้องนี้ก็เจออุปกรณ์ตัดเย็บกรรไกรเข็มฉีดยาแล้วก็ขวดน้ำยาอะไรบางอย่างสีขาวขุ่นๆข้างๆกันก็เจอลูกตาหลายสีแอนเดียสผู้เห็นแบบนั้นก็งงและก็สงสัยว่าเพื่อนบ้านคนนี้เขาเอาของพวกนี้มาเพื่อต้องการจะทำอะไรกันแน่ซึ่งแอนเดียสเขาก็เริ่มขนลุกกับสิ่งที่เจอเขาเลยรีบที่จะเดินกลับเข้าไปเพื่อขึ้นไปสำรวจห้องอื่นๆต่อแต่ในจังหวะนั้นแอนเดียสก็สังเกตเห็นว่าเพื่อนบ้านท่าทางแปลกๆเขากำลังจะเดินกลับเข้ามาในบ้านแล้วแอนเดียสเลยรีบตะโกนบอกเพื่อนสนิทรีบหนีออกมาก่อนที่พวกเขาจะถูกจับได้ซึ่งพอพวกเขาหนีพ้นออกมาจากตัวบ้านของเพื่อนบ้านท่าทางแปลกๆคนนั้นได้แล้วพวกเขาก็วางแผนกันว่าจะลองไปสอบถามเพื่อนบ้านคนอื่นๆที่อยู่ในละแวกนี้เพื่อหาคำตอบเรื่องนี้กันในตอนนั้นเองพวกเขาก็เดินไปเจอเพื่อนบ้านท่าทางแปลกๆคนนี้กำลังเดินออกมาจากบ้านของเพื่อนบ้านหลังหนึ่งในละแวกนั้นพอดี และทันทีที่ชายคนนั้นหันหน้ามาเจอพวกเขายืนดักรออยู่เขาก็ดูมีท่าทางหวาดระแวงก่อนที่จะรีบวิ่งหนีกลับไปที่บ้านของเขาแอนเดียสเห็นแบบนั้นก็งงมากแต่เขาก็เรียกที่จะเดินไปเคาะประตูเรียกเพื่อนบ้านหลังที่ชายคนนั้นเพิ่งเดินกลับออกมาซึ่งพอเพื่อนบ้านหลังนี้เปิดประตูออกมาก็ทำหน้าตาเบื่อหน่ายใส่พวกเขาทันทีแอนเดียสเลยพยายามอธิบายสิ่งที่เขาไปค้นเจอในบ้านของชายคนนั้นให้เพื่อนบ้านคู่สามีภรรยาฟังทั้งคู่พอได้ยินแบบนั้นก็รีบชวนพวกเขาทั้งหมดเข้ามานั่งพูดคุยในบ้านจากนั้นแอนเดียสเขาก็รีบเล่าถึงสิ่งของแปลกๆที่เขาเจอภายในบ้านของชายคนนั้นให้คู่สามีภรรยาฟังในตอนแรกคู่สามีภรรยาก็เหมือนตั้งใจฟังในสิ่งที่พวกเขาอธิบายแต่พอได้ยินแอนเดียสพูดถึงหน้ากากหน้าขนลุกกับตุ๊กตาไร้หน้าที่วางอยู่ข้างในห้องเก็บของในห้องใต้ดินทั้งคู่ก็เริ่มอธิบายพวกเขาฟังว่านั่นมันเป็นงานอดิเรกของเขาแอนเดียสพอได้ยินแบบนั้นก็ถามทั้งคู่ว่ากำลังพูดถึงอะไรตัวสามีก็เริ่มอธิบายว่าตัวเพื่อนบ้านคนนั้นเขาเคยมีปัญหาฝังใจในอดีตเราทั้งคู่กำลังช่วยเหลือเขาอยู่สิ่งนั้นมันไม่ควรน่าแปลกหรือน่าสงสัยเพราะเพื่อนบ้านคนนั้นเขาเคยทำงานเกี่ยวกับมาร์กหน้าและเขาเป็นคนมีความรู้เรื่องนี้มากสิ่งนี้เองช่วยทำให้เขาสงบลงแต่ในบางครั้งเขาก็เกิดหงุดหงิดที่มาร์กหน้าที่เขาตั้งใจสร้างขึ้นมามันไม่เป็นอย่างที่หวังแอนเดียสพอได้ยินแบบนั้นเขาก็ยิ่งไม่เข้าใจว่าคู่สามีภรรยากำลังหมายถึงอะไรตัวภรรยาเลยเริ่มอธิบายต่อว่าเพื่อนบ้านคนนั้นเขากำลังเผชิญช่วงเวลาที่ยากลำบากเล็กน้อยนี่คือการตอบสนองต่อความเครียดจากเหตุการณ์ในอดีตที่เคยเกิดขึ้นเมื่อตอนที่เขายังเป็นเด็กเคยเกิดอุบัติเหตุจากโรงงานสารเคมีรั่วไหลและหน้ากากหน้าขนลุกพวกนั้นก็ช่วยเขาสงบสติอารมณ์ได้แอนเดียสพอได้ยินแบบนั้นก็เริ่มเข้าใจว่าคู่สามีภรรยากำลังหมายถึงอะไรเขาเลยเรียกที่จะถามคำถามต่อว่าเมื่อคืนเขาลองย้อน footage กล้องวงจรปิดหน้าบ้านดูเห็นว่าชายคนนั้นเขาเดินหายกลับเข้าไปในบ้านกับเพื่อนบ้านคนหนึ่งแต่ในตอนเช้าพวกเขาดันไม่เห็นเพื่อนบ้านคนนั้นกลับออกมาซึ่งเรื่องนี้มันเลยดูน่าสงสัยว่าเพื่อนบ้านคนนั้นเขาหายไปไหนและสิ่งที่สำคัญเขาเห็นคนที่ไร้ใบหน้ามายืนอยู่หน้าบ้านของชายคนนั้นทั้งคู่พอได้ยินแบบนั้นก็รีบปฏิเสธว่าพวกเขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้พร้อมกับย้ำว่าทั้งคู่ไม่เคยเห็นอะไรอย่างที่แอนเดียสพูดมาก่อนทั้งหมดพอเห็นท่าทางของคู่สามีภรรยาดูมีพิรุธก็ช่วยกันเค้นถามแต่ทั้งคู่ก็พยายามบ่ายเบี่ยงและปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรในเรื่องนี้แถมทั้งคู่ยังพยายามช่วยกันพูดปกปิดชายคนนั้นอีกซึ่งพอพวกเขาได้ยินแบบนั้นก็ไม่เชื่อเลยพยายามช่วยกันเค้นถามทั้งคู่มากขึ้นเรื่อยๆจนทั้งคู่ทนไม่ไหวรีบตะโกนไล่พวกเขากลับออกไปแอนเดียสกับเพื่อนสนิทพอโดนไล่แบบนั้นก็ไม่มีทางเลือกเลยต้องยอมเดินกลับออกมาจากบ้านคู่สามีภรรยาแต่ในจังหวะที่พวกเขากำลังจะเดินออกมาแอนเดียสเขาสังเกตเห็นว่าข้างในบ้านของทั้งคู่มีหน้ากากหน้าขนลุกเหมือนที่เขาเจอในบ้านของชายคนนั้นด้วยในจังหวะเดียวกันพวกเขาก็จับพิรุธได้ว่าชายคนนั้นอาจจะเป็นน้องชายของหนึ่งในคู่สามีภรรยานี้เพราะเขามีรูปทั้งสามคนถ่ายด้วยกันวางอยู่แถมข้างๆกันยังมีใบรับรองการฟื้นฟูสมรรถภาพทางเคมีของคนชื่อเนลสันวางคู่อยู่ด้วยทั้งหมดพอเห็นแบบนั้นก็เดาได้ว่าชายคนนั้นน่าจะชื่อเนลสันพวกเขาพอรู้แบบนั้นเลยเตรียมจะเดินเข้าไปสอบถามเพื่อนบ้านละแวกใกล้เคียงว่ามีใครรู้จักชายที่ชื่อเนลสันบ้างไหมจังหวะที่พวกเขาเดินออกมาจากบ้านคู่สามีภรรยาเขาก็สังเกตเห็นว่าชายที่ชื่อเนลสันแอบเดินสะกดรอยตามพวกเขามาแล้วพอพวกเขารู้ตัวเนลสันก็รีบหันหลังเดินหนีพวกเขาไปแอนเดียพูดแบบนั้นก็รู้ทันทีว่าเนลสันกำลังปิดบังอะไรบางอย่างแล้วที่คอยแอบตามดูพวกเขาเพราะไม่อยากให้พวกเขาสืบเจออะไรที่เขาตั้งใจปิดบังไว้แน่ๆระหว่างทางพวกเขาก็เดินไปเจอชายคนหนึ่งเดินผ่านมาพอดีแอนเดียเลยรีบสอบถามชายคนนั้นว่าเขารู้จักอะไรเกี่ยวกับคนที่ชื่อเนลสันบ้างไหม ชายคนนั้นก็ตอบว่าฉันไม่รู้จักคนที่ชื่อเนลสันเลย แต่ฉันกำลังตามหาเพื่อนของฉันที่หายไปเขาชื่อโอเว่นพวกคุณเคยเห็นเขาบ้างไหมแอนเดียพอได้ยินแบบนั้นก็งงเลยลองเปิดภาพ footage จากกล้องวงจรปิดให้ชายคนนี้ดูว่าเพื่อนบ้านคนที่เดินหายเข้าไปในบ้านของเนลสันใช่เพื่อนบ้านของเขาที่หายตัวไปไหมซึ่งพอชายคนนั้นได้ดู footage ก็รีบบอกทันทีว่านั่นคือโอเว่นเพื่อนของเขาแต่น่าแปลกทำไมเพื่อนของเขาถึงเดินหายเข้าไปกับชายคนนั้นทั้งๆที่เพื่อนของเขาเพิ่งย้ายมาอยู่แถวนี้และยังไม่รู้จักใครเลยนอกจากเขาแอนเดียพอได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมากรีบบอกชายคนนั้นว่าใน footage เขาเห็นโอเว่นเดินหายเข้าไปในบ้านกับเนลสันเมื่อ สองสาม วันที่แล้วซึ่งใน footage ก็ยังไม่เห็นโอเว่นเดินกลับออกมาจากบ้านของเนลสันเลยชายคนนั้นพอได้ยินแบบนั้นก็ถามพวกเขาว่ามันเป็นไปได้ยังไงเพราะโอเว่นไม่รู้จักคนที่ชื่อเนลสันเลยแล้วทำไมเขาถึงไปอยู่ในบ้านของเขาได้ล่ะแอนดี้ก็ตอบว่าไม่รู้เขาเห็นใน footage ทั้งคู่เดินหายเข้าไปในบ้านด้วยกันและดูเหมือนว่าโอเว่นจะไม่ได้ถูกเนลสันบังคับให้เดินเข้าไปในบ้านด้วยชายคนนั้นพอได้ยินที่แอนเดียพูดก็แทบจะไม่เชื่อแอนเดียเขาเลยตกลงว่าจะช่วยตามหาโอเว่นเพื่อนของเขาเพราะดูเหมือนว่าตอนนี้เขาน่าจะตกอยู่ในอันตรายพูดจบแอนเดียก็รีบขอเบอร์ชายคนนี้ไว้เพื่อว่าไว้ติดต่อตอนที่เขาเจอตัวโอเว่นจากนั้นเขาก็รีบสอบถามชายคนนี้ว่าบ้านของโอเว่นอยู่ที่ไหนเขาจะลองไปตามหาโอเว่นที่นั่นดูก่อนซึ่งชายคนนั้นก็บอกว่าบ้านของโอเว่นอยู่ถัดจากตรงนี้ไปอีกสองหลังทั้งหมดพอได้ยินแบบนั้นก็รีบมุ่งหน้าเดินตรงไปที่บ้านของโอเว่นทันทีแต่ระหว่างทางแอนดี้ก็สังเกตเห็นว่าบ้านฝั่งตรงข้ามโอเว่นมีคู่สามีภรรยาเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ใหม่พอดีแอนดี้ก็แวะเข้าไปเคาะประตูเพื่อเตือนทั้งคู่ให้ระวังตัวเพราะดูเหมือนว่าเหยื่อของเนลสันจะเป็นเพื่อนบ้านหน้าใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาในละแวกนี้ซึ่งแอนดี้เขาก็ไม่ได้ลืมแค่เข้าไปเตือนทั้งคู่เฉยๆเขายังใช้โอกาสนี้ขอดู footage กล้องวงจรปิดหน้าบ้านของทั้งคู่เพื่อว่าจะเจอเบาะแสของโอเว่นเพิ่มเติมซึ่งทั้งคู่ก็ให้ความร่วมมือยอมเปิด footage ช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งสี่สิบเจ็ดของเมื่อคืนให้พวกเขาดูแต่ที่น่าแปลกคือใน footage กล้องวงจรปิดหน้าบ้านของคู่สามีภรรยานี้ก็เห็นว่าเนลสันฉุดกระชากใครบางคนหายเข้าไปในบ้านของโอเว่นแทนทั้งหมดพอเห็นแบบนั้นก็รีบเดินตรงออกไปสำรวจที่บ้านของโอเว่นแทนข้างในนั้นพวกเขาก็ไม่พบอะไรนอกจากความมืดแอนเดียสพอเห็นแบบนั้นก็พยายามตะโกนเรียกหาโอเว่นเพื่อว่าจะมีใครตอบกลับหรือขอความช่วยเหลือในตอนนั้นเองพวกเขาก็เดินไปเจอบันไดห้องใต้ดินพวกเขาเลยไม่รอช้ารีบเดินลงไปก็เจอชายคนหนึ่งถูกจับขังไว้ในกรงแต่ที่น่าแปลกคือชายคนนั้นไม่มีใบหน้าพวกเขาพอเห็นแบบนั้นก็ตกใจมากแต่พอได้สติก็รีบช่วยชายคนนั้นออกมาจากกรงขังแล้วช่วยพยุงเขาหนีออกไปจากบ้านหลังนี้ซึ่งชายคนนี้ก็พูดสื่อสารไม่ได้แอนเดียเขาเลยเลือกเอากระดาษกับปากกาส่งให้เขาเขียนบอกเพื่อตอบแทนในรถแอนเดียเขาก็เริ่มถามชายคนนี้ว่านิวสันเป็นคนที่ทำแบบนี้กับหน้าของคุณใช่ไหมชายคนนั้นก็รีบชี้ไม้ชี้มือพยักหน้าตอบแอนเดียพอได้ยินแบบนั้นก็เริ่มเดาออกว่าหน้ากากหน้าขนลุกที่พวกเขาเจอน่าจะเป็นใบหน้าของผู้คนที่ถูกนิวสันถลกหนังหน้าออกมาแต่เขาทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรในจังหวะนั้นเองชายคนนั้นก็เขียนข้อความลงในกระดาษบอกใบ้พวกเขาว่ามีคนอื่นอยู่ในนั้นด้วยพอได้อ่านข้อความนั้นก็ถามชายคนนั้นว่าอยู่ที่ไหนชายคนนั้นก็บอกว่าบ้านของนิวสันแอนเดียพอได้รู้แบบนั้นเลยถามชายคนนั้นต่อว่าคู่สามีภรรยาจอห์นสันมีส่วนเกี่ยวข้องรู้เห็นกับนิวสันไหมชายคนนั้นก็ตอบว่าใช่พร้อมกับบอกให้พวกเขารีบไปที่บ้านของจอห์นสันแอนเดียพอได้อ่านข้อความนั้นก็ไม่เข้าใจ ว่าทำไมพวกเขาต้องไปบ้านคู่สามีภรรยาจอห์นสันก่อนที่จะไปบ้านของเนลสันชายคนนั้นก็เขียนบอกว่าเปิดเผยพวกเขาพอได้เห็นข้อความนี้ก็รู้ทันทีว่าชายคนนี้ต้องการให้พวกเขาเปิดเผยความจริงเรื่องนี้กับตำรวจพวกเขาเลยไม่รอช้ารีบขับรถมุ่งหน้าวนกลับไปที่บ้านคู่สามีภรรยาจอห์นสันทันทีแต่พอไปถึงแอนเดียสก็พยายามจะช่วยพยุงชายคนนั้นให้ลงมาจากรถแต่เขาก็ไม่ยอมลงแอนเดียสพอเห็นแบบนั้นก็งงเลยถามเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้นชายคนนั้นก็เขียนใส่กระดาษว่าคืนนี้พวกเขาจะทำมันอีกครั้งพอได้ยินแบบนั้นพวกเขาก็ถามว่าเขาจะทำอะไรกับใครชายคนนั้นก็ชี้ไปที่บ้านของคู่สามีภรรยาที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ทั้งหมดพอเห็นแบบนั้นก็รีบบุกเข้าไปในบ้านคู่สามีภรรยาจอห์นสันทันทีเพื่อจะเปิดโปงทั้งคู่แต่ทันทีที่แอนเดียสบุกเข้าไปข้างในบ้านของคู่สามีภรรยาจอห์นสันพวกเขาต้องตกใจเพราะตอนนี้ตัวภรรยากลายเป็นคนไม่มีใบหน้าทั้งหมดพอเห็นแบบนั้นก็ตกใจกลัวมากกลัวว่าจะมีใครตกเป็นเหยื่อของเนลสันเพิ่มมากกว่านี้พวกเขาเลยเปลี่ยนแผนมุ่งหน้าไปที่บ้านของเนลสันทันทีเพื่อช่วยเหลือเหยื่อคนอื่นๆในจังหวะนั้นเองที่บ้านของเนลสันก็มีหญิงสาวเดินผ่านมาพอดีและดูเหมือนว่าเธอจะตกเป็นเหยื่อของเนลสันรายต่อไปเพราะเธอถูกฉุดกระชากลากหายเข้าไปข้างในตัวบ้านทั้งหมดพอเห็นแบบนั้นก็รีบแอบบุกเข้าไปช่วยผู้หญิงคนนั้นออกมาโชคดีที่เธอยังไม่ถูกถลกหนังหน้าซึ่งพอช่วยผู้หญิงคนนี้ออกมาได้แล้วแอนเดียสเขาก็รีบเดินย่องเข้าไปชั้นบนเพื่อตามหาเหยื่อคนอื่นๆแล้วทันทีที่ขึ้นมาชั้นบนก็เจอเหยื่อคนอื่นๆที่ถูกถลกหนังหน้าออกไปแล้วก่อนหน้านี้นั่งรวมกันอยู่และหนึ่งในเหยื่อพวกนี้ที่นั่งอยู่เป็นชายที่พวกเขาเจอในห้องใต้ดินครั้งแรกในตอนนั้นพวกเขาก็คิดว่าเป็นตุ๊กตาเสมือนจริงในจังหวะที่พวกเขากำลังเดินไปช่วยพยุงทุกคนจู่ๆทั้งหมดก็ลุกขึ้นมาลุมจับตัวพวกเขาไว้จนพวกเขาไม่ทันได้มีโอกาสได้วิ่งหนี
Get off! Yo, yo, run, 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 run! What did you do to these people? Yo, oh my God! Yo, yo, yo! Oh, holy crap! Yo, run! Get out of here! Go, go, go! No, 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 no! Help!